ขอบคุณพี่เพนสีด้วยนะครับ ซื้อสดไม่เก็บแวตส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บแวตกับคันนี้มิวเซเว่นไปแล้วจ้านะครับมิวเซเว่นนะ นะภายในทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เบาะหนังดำ เรียบร้อย นะครับเรียบร้อยเลย นะครับ ซ้ายขวาครบหมด นะครับบันดงบันไดล้อแม็ก จัดการมาให้หมดแล้ว นะครับมิวเซเว่น นะครับเรียบร้อยด้านหลังสวยงาม นะครับนี่ดู นะครับตรงนี้ล็อกเด็กอยู่นี่นะล็อกเด็กก็ใช้อย่างนี้นะล็อกเด็กนะครับล็อกเด็กอยู่นี่ นะก็อธิบายให้ดูนะครับว่าคือรถสภาพสวยนะครับพร้อมใช้งานเครื่อง สามพัน ก็ซื้อสดไม่เก็บแวตก็เล่มพร้อมโอนส่งฟรี อ่างทองแล้วส่งฟรีอ่างทอง นะครับ ก็รถสวยเงา วาว เดิม นะครับ นะครับก็ครบชัดเจนนะครับก็เดี๋ยวไปส่งให้ที่ที่อ่างทองนะครับก็ลูกค้าซื้อสดนะครับเป็น เอฟ ซี กันมานานกับพี่เพนสีนะครับก็ซื้อสดหนึ่งไม่เก็บแวตแล้วก็ส่งฟรีอ่างทองก็สองชั่วโมงน่าจะถึงเดี๋ยวเราไปสไลด์ขึ้นอ่างทองกันเลย นะครับมา ชึบเรียบร้อยนะครับอึ๊บ นี่นะอ่ะเดี๋ยวเราเอาสไลด์ขึ้นก่อน โอเคนะครับอ่ะ นี่ลองครบถ้วนหมดแล้วเนาะอ่ะกระจกข้างสี่บานเนาะ นะครับกระจกข้างสี่บานใช้ได้ชัดเจนนะครับ นะครับระบบวิทยุนะครับเนวินะ นะครับเนวิใช้ได้นะครับอ่ารอโหลดแป๊บหนึ่ง นะครับเนวิใช้ได้นะครับชัดเจนนะขึ้นแผนทุ่งแผนที่หมดแล้วนะครับอันนี้เนวิใช้ได้กล้องถอย นะเนวิกล้องถอยครบหมดเนาะ นะครับเนวิกล้องถอยใช้ได้ครบหมดชัดเจน นะครับ วิทยุดูเล่นตรงไหนเนี่ยเมนู มันเป็นระบบทัชสกรีนนะครับอ่ะวนภายในรอบคันให้ลูกค้าดูหน่อยจ้า ดีนะเสียงขึ้นแล้วนะ นี่เสียงขึ้นแล้วนะ กดเบาเสียงก่อน นะครับ กดเสียงปิดเสียงให้เรียบร้อยนะครับก็คือจะลองให้ดูก็คือว่าทุกอย่างอุปกรณ์ใช้ได้หมดชัดเจนก็แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับแล้วก็เกียร์ออโต้ทุกอย่างทำสะอาดสะอาดให้หมดแล้ววิทยุเนวิกล้องถอยก็คือใช้ได้หมดครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ โอเคนะและนี่เดี๋ยวเราจะไปส่งกันให้ที่ ที่ อ่างทองนะส่งฟรีอ่างทอง นะครับส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยเหมือนเดิมจ้ะซื้อสดไม่เก็บแวต ถ่ายรูปแป๊บถ่ายรูปปล่อยรถ ไปแล้วจ้ะนะครับส่งฟรีอ่างทองนะครับใครที่อยากได้แบบนี้นะครับก็ลูกค้าก็ไม่ได้เห็นรถเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวต นะครับก็ไปส่งได้ใครที่อยากได้รถยนต์นะครับร้านผมตั้งอยู่ที่ศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะครับติดกับ บี ที เอส ศรีอุดม สี่แยกอุดมสุขนะครับชัดเจนนะ เลือก TigerUsedCars รูปโลโก้ผม ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 นะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือถ้าคุณอยากได้รถแบบนี้คุณภาพสวยๆเกรด A และสไลด์ถึงหน้าบ้านท่านราชรถมาเกยโทรมาหาผมได้ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 หรือใครอยากมาดูไลฟ์สดเต็มๆอยากดูรถเพิ่มเติมมาดูได้ที่ Facebook TigerUsedCars ผมไลฟ์สดทุกวันแล้วเจอกันที่ Facebook TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ